มาจ้าเพื่อนๆ หลังจากที่ฝนตกหนักไปเมื่อคืน ทั้งคืนน้ำก็ลวดถนนไปแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ยายน้อยก็เพิ่งจะได้ออกมาตั้งจอนะคะบ่หมานดอกเมื่อนี่ ปลาไม่ร้องเลย เพราะตอนนี้ขณะนี้ก็4 โมงแลงแล้ว มันฮ้องแต่เมื่อเช้าพอดีช่วงเช้ายายน้อยติดธุระเลยบ่ได้ลงมาทำการแสดง มาแสดงการ์ตูนว่าปลามันลงไปเบิดแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำมันหลายปลามันมีหม่องไปบ่อึดบ่อยากแล้วมันก็เลยบ่ถืกยอ เขาถ้าว่านั่นก็เขาก็เอิ้นว่าน้ำมันซานปลามันซานแล้วเพราะว่าน้ำมันขึ้นเต็มแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ช่องทางนี่บริเวณคลองนี่ คลองนี่เมื่อก่อน เมื่ออาทิตย์ก่อนไม่มีน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นคลองเป็นสะพานถนนนะแต่ตอนนี้เป็นน้ำหมดแล้วจ้าเพื่อนๆยังคงต้องอีกนานละถ้าน้ำกว่าน้ำสิบกน้ำสิลด แต่บ่รู้ว่าสิลดหรือบ่ลดถ้าเขาเพราะว่าช่วงนี้เขาปิดประตูน้ำแล้วก็อาจจะ น้ำจะท่วมยาวแล้วจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็พากันยกยอตั้งแต่เมื่อเช้าเพิ่นก็ถูกอยู่นะคะ พอตอนบ่ายๆมาก็เริ่มบ่ถูกแล้วจ้ะปลาก็บ่ร้องแล้ว มาจ้ะนี่ ถูกบ่ ปลาเริ่มบ่นั่นแล้วล่ะพี่น้องจ๋ามันเริ่มบ่ถูกแล้ว
ไปไหนบอกวะ เฮ้ยแบ่งให้ดูน้ำ แบ่งให้ดูน้ำ
ยางพันหันละ
น้องเจ้าของนี่เนี่ย
ยัง
น้องเจ้าของนี่นะแบ่งให้ดูมั่งบ่ได้ติ
เอาบริไว้ยังมันหอดเบิ่งตอนไหนนี่น่ะ โอ้
เออไป
น้ำมาหลายแต่ปลาก็บ่มี
เก็บถุงนั้นใส่รถให้ได้แล้วถุงปุ๋ยนะ ถุงยอฝากใส่นะ
ฮะ
ถุงยอวางอยู่นั่นนะ ฝากใส่รถ
ไอ้พระเชียงเนี่ยมันเจ๊กเนี่ย
สามล้อไม่ใช่เหรอ
เชียง
เออ
สามร้อยพอจี
เอาเจ้าอ่ะ
ใส่คนละคันพอลูก
ไม่วางไว้ละ วางไว้ละ
ปลาบ่ฮ้องแล้วบ่ฮ้องคือเหมือนอาทิตย์ก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่ออาทิตย์ก่อนโอ้ยฮ้องสนั่นฟันเฟือน รอบนี้ร้องตั้งแต่เมื่อเช้าพอบ่ายมาปลาไม่ร้องแล้วจ้ะ และณตอนนี้ก็เริ่ม ปลาก็บ่จะถูกแล้วล่ะ ผู้คนก็เริ่มกลับบ้านหลายแล้วจ้ะเมื่อเช้านี่คนหลายหลายเต็มถนนเลยนะคะเมื่อเช้านี่เพราะว่าเมื่อเช้านี้น้ำเต็มนี่เลยจ้ะ ตอนนี้น้ำเริ่มยุบแล้ว น้ำมันยุบมั่งแล้วมันก็เลยปลากะ บ่ทันได้ถูกดอกพี่น้องเอ้ย
หมานี่ก็สั่งก็ได้
เพิ่นก็พากันมาเอาข้าวนะคะนี่ เกี่ยวข้าวลอยน้ำ เอารถมาลากข้าวออก บ่มีโต เริ่มห่างแล้วจ้ะเพื่อนๆ ปลาก็ได้ ยายน้อยก็ย้านได้เก็บจอกลับพระนครอยู่
เปล่าเก็บไปใส่
เอาปลาไม่ถูกเนาะ ปลาไม่ถูกก็เก็บจอกลับบ้านตัว ถ้ามื้อนี้ฝนบ่ตก พรุ่งนี้ก็เริ่มลุยงานกันต่อเลยจ้ะ วันนี้ยายน้อยขอพักผ่อน 1 วัน เพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนนี่ ทำการอะไรก็บ่ได้ เละหลาย
พูดอะ ไปถ่ายเบิ่งเขาเพิ่นพูดอะ ถ้าน้ำ
คันย่างไป